ร่วมล่าการ์ดผู้เล่นที่คุณชื่นชอบลิขสิทธิ์แท้จาก เอ็น บี เอ จะสะสมหรือเก็งกำไรในอนาคตก็คุ้ม มีกล่องให้เลือกมากมายลุ้นการ์ดใบพิเศษลวดลายต่างๆ รวมไปถึงสีพิเศษหายาก ลุ้นใบ run เลขที่ไม่กี่ใบในโลกนี้ และลายเซ็นซูเปอร์สตาร์พิเศษสำหรับ twenty-three Mania ถึง สอง โปรโมชั่น โปรแรกเพียงแคปหน้าจอนี้รับส่วนลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ โปรที่ สอง ทุกการสั่งซื้อรับสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลการ์ดฟรี หนึ่ง กล่อง ตามล่าได้แล้วที่ Card Hunter
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด เจ็ด คู่นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังตามแบบฉบับของ twenty-three Mania สำหรับคู่ที่พวกเราไม่ได้ทำเราจะไปจัดให้ใน twenty-three Mania Recap นะครับในวันถัดไป เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงประเด็นที่เกิดขึ้นในเกมครับ ไม่มีตกข่าวแน่นอนครับ เช่นเคยนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มติดตามอย่าลืมกด sub ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับมุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกันครับ เรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้กันเลยดีกว่าครับนั่นคือ Golden State Warriors นะครับเดินทางไปเยือน Charlotte Hornets
สำหรับเกมวันนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง แล้วก็ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้ ก่อนที่ครั้งแรกเนี่ยนะคะจะเป็น Golden State Warriors ค่ะที่ได้ความร้อนแรงของ Jordan Poole ค่ะแล้วก็คว้าชัยชนะไปได้ ทั้ง สอง ทีมยังคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิม เปิดเกมมาเป็น Charlotte Hornets ค่ะที่ได้ความแม่นของ Lamelo Ball นะคะกด สาม คะแนนลงไปถึง สี่ ลูก กดไป สิบห้า แต้มแต่หัววัน ทาง Golden State Warriors ค่ะก็ได้ Jordan Poole ค่ะทั้งยิงทั้งข้าม Stephen Curry ใน quarter แรกเนี่ยก็ยังคงนิ่ง ๆ อยู่เลยนะคะทำให้จบ quarter แรกเป็น Charlotte Hornets ค่ะที่ออกนำไปก่อนถึง สาม แต้ม พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ค่ะโค้ชสตีฟเคอร์เนี่ยก็ให้โอกาสโจนาธานคูมิงกาลงสนามมากขึ้น และเขาก็ทำได้ดีนะคะ ปิดแต้มจากการส่งของรุ่นพี่เนี่ยได้เป็นอย่างดี ทั้ง สอง ทีมเนี่ยแลกกันไปมาสู้กันได้ดีค่ะ ก่อนที่สเตฟานเคอรีเนี่ยจะได้ สาม คะแนนลูกแรกในช่วงท้าย quarter ค่ะ จบครึ่งแรกเนี่ยทั้ง สอง ทีมเสมอกันค่ะ พอเข้าสู่ครึ่งหลังทั้ง สอง ทีมเนี่ยยังคงสู้กันสูสีค่ะผลัดกันนำผลัดกันตามจะนำห่างเนี่ยก็ไม่เคยเกิน แปด แต้มเลยนะคะ Golden State Warriors ได้แอนดรูว์วิกกินส์ก้าวเข้ามาทำแต้มให้กับทีมในวันที่สเตฟานเคอรีเนี่ยยังคงเงียบๆ Charlotte Hornets ได้ Miles Bridges และแล้วค่ะ ไฮไลท์นี่ก็เกิดขึ้นในช่วงท้าย quarter เมื่อสเตฟานเคอรียิงไกลกับ สี่สิบ ฟุตแต่ก็ชิงแป้นลงไปทำให้ Golden State Warriors ขึ้นมานำหนึ่งแต้ม พอ quarter สุดท้ายเนี่ยผ่านไปไม่นานเท่านั้นเองนะคะเคลลี่อูเบลจูเนียร์ค่ะโดนเป่าฟาวล์เทคนิคถึง สอง ครั้งต้องออกจากการแข่งขัน ทั้ง สอง ทีมเนี่ยยังคงสู้กันได้ดีและยื้อกันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทำเกมรับได้ดีด้วย และก็เป็น Golden State Warriors ค่ะที่เควอนลูนี่เนี่ยพลาดลูกโทษสำคัญถึง สอง ครั้ง Charlotte Hornets เบียดเอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยม และผลงานของผู้เล่นในทีม Golden State Warriors ได้แอนดรูว์วิกกินส์ ยี่สิบแปด แต้ม หก rebound แต่ช่วงท้ายเกมเนี่ยพลาดหลายจังหวะเสียดายแทนเลยค่ะ Stephen Curry ยี่สิบสี่ แต้ม หก rebound สิบ assist เสียดายค่ะวันนี้ สาม คะแนนไม่แรงการยิงไม่ค่อยดี Charlotte Hornets ได้ Miles Bridges ยี่สิบสอง แต้ม แปด rebound ช่วยทีมได้เยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ สาม ลาเมโลบอล ยี่สิบเอ็ด แต้ม เจ็ด rebound ห้า assist ยังคงครบเครื่องนะคะ แม้ครึ่งหลังเนี่ยจะแผ่วไปก็ตาม จบเกม Charlotte Hornets เอาชนะทีมอันดับหนึ่งของลีก Golden State Warriors ไปได้ ร้อยหก ต่อ ร้อยสอง ฤดูกาลนี้เนี่ยเสมอกัน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง รักษาเกมในบ้านของตัวเองได้ค่ะ
สำหรับ Golden State Warriors ในเกมวันนี้นะครับถือเป็นการออกเยือนนอกบ้านนะครับฝั่งตะวันออก หลังจากที่พวกเขาเนี่ยเล่นในบ้านยาวๆถึง แปด เกมเลยนะครับการเล่นในบ้าน แปด เกมเนี่ยถือว่าเป็นการอยู่ในบ้านยาวที่สุดนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ของพวกเขา แต่ในเกมวันนี้ครับต้องยอมรับเลยว่าไม่ใช่วันของ Stephen Curry ที่กลับมาเยือนถิ่นที่ตัวเองเนี่ยเติบโตขึ้นมานะครับการยิงการข้ามของเขาวันนี้ไม่ค่อยไหลลื่นอย่างที่ใจต้องการ โดยเฉพาะการยิง สาม คะแนน ภาพรวมทั้งหมดนะครับวันนี้พยายามยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้ง เป็นการยิง สาม คะแนน สิบสาม ครั้ง ลงไป สาม ลูก ถือว่าใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยครับสำหรับตัวของ Stephen Curry ยังดีนะครับที่เขายิงลงเพราะว่ากว่าจะมายิงลูกแรกลงได้เนี่ยก็แทบจะท้าย quarter ที่ สอง แล้วนะครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับก็ยังทำให้สถิติที่การยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย หนึ่ง ลูกของ Stephen Curry เนี่ยก็ยืดกันต่อไปนะครับเป็นเกมที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครับช่วยกันนับต่อไปเรื่อยๆนะครับอยากจะให้เพื่อนๆมองดูเกมการเล่นของ Stephen Curry นะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆน้องๆพี่ๆครับที่เป็นตัวยิงแล้ววันนั้นยิงไม่ค่อยดีเนี่ยดูการเล่นของ Stephen Curry ในเกมวันนี้ครับพอเขายิงไม่ดีเนี่ยเขาพยายามทำอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการพยายามลุยทำฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษวันนี้ยิงลูกโทษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งให้กับเพื่อนครับ assist เนี่ยสิบครั้งวันนี้เป็น double double ช่วย rebound ช่วยบล็อกช่วยขโมยเรียกว่าทำทุกอย่างทำสิ่งดีๆให้กับทีมอย่างต่อเนื่องในยามที่เขาอยู่ในสนามนี่คือการทดแทนนะครับในวันที่การยิงของตัวเองไม่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆครับสำหรับ shooter ในส่วนของแอนดรูว์วิกกินส์ครับในเกมวันนี้เนี่ยเจ้าตัวยังคงมีผลงานที่ดีนะครับการยิงการข้ามทุกอย่างดูมีความมั่นใจมากขึ้นเยอะเลยเสียดายอยู่นิดเดียวเองที่ในช่วง quarter ที่สี่มีแค่สองแต้มเท่านั้นแต่ถ้าเกิดพูดถึงผลงานภาพรวมนะครับในส่วนของแอนดรูว์วิกกินส์เนี่ยเชื่อว่าแฟนๆบาสของ Golden State Warrior เองเนี่ยน่าจะ happy และก็น่าจะพอใจครับยามใดก็ตามครับที่ klay thompson กลับมาปุ๊บเนี่ยตัวของแอนดรูว์วิกกินส์เนี่ยเขาจะกลายเป็น option สามนะครับในการทำแต้มดังนั้นครับถ้าเกิดยังคงรักษาฟอร์มของตัวเองได้เป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับตัวของแอนดรูว์วิกกินส์จะมีค่าให้กับ Golden State Warrior เหลือเกินจอร์แดนพูลในวันนี้เนี่ยนะครับเปิดเกมมาเนี่ยค่อนข้างดีครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้มแต่หลังจากนั้นเกมการเล่นของเขาก็ยากขึ้นนะครับการยิงการข้ามทุกอย่างไม่เป็นดั่งใจที่ต้องการเช่นเดียวกับ Stephen Curry มันก็เลยทำให้แต้มของเขาเนี่ยค่อนข้างหายไปโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังคนอื่นๆในทีมครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเควอนลูนี่เดรมอนกรีนเนี่ยทั้งสองคนก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองนะครับเสียดายครับที่เควอนลูนี่เนี่ยมาพลาดลูกโทษสำคัญอย่างที่แอดมินตูนพูดแล้วก็มาเป็นเดรมอนกรีนที่ jump ball แพ้นะครับแพ้เทอร์รี่โรเชียมันก็เลยทำให้โอกาสของ Golden State Warriors ในการกลับมาเอาชนะเนี่ยหายไป
ที่น่าสนใจคือโจนาธานคูมิงกาครับในเกมวันนี้เนี่ยเขาได้รับโอกาสจากสตีฟเคอร์นะครับลงสนามทำการแข่งขันเพิ่มขึ้น
อืม
มีโอกาสลงสนามแบบนี้เนี่ยเป็นโอกาสมากๆนะครับโดยเฉพาะ rookie แบบนี้การเล่นของเขาเนี่ยดูเข้าใจกับสถานการณ์ของทีมนะครับรอจังหวะที่เพื่อนๆพี่ๆในทีมเนี่ยส่งมา
อืม
และเขาก็คอยปิดแต้มช่วยการ rebound ช่วยการขโมยช่วยการบล็อก วันนี้เขาทำไป เก้า แต้มการทำ เก้า แต้มเนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาเองในตอนนี้นะครับและก็เชื่อเหลือเกินครับว่าในอนาคตจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าเราเห็นศักยภาพนะครับรูปร่างความแข็งแกร่งดูดีมากๆนะครับสำหรับโจนาธานคูมิงกาวันนี้ Golden State Warrior แพ้ไปครับน่าเสียดายแทนแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับการพ่ายแพ้ในวันนี้ทีมของพวกเขาก็ยังคงเป็นทีมอันดับหนึ่งของลีกต่อไปนะครับชนะ สิบเอ็ด แพ้ สอง และทีมของพวกเขายังคงเป็นทีมเดียวนะครับในฤดูกาลจนถึงตอนนี้ผ่านมา
อือฮึ
สิบสาม เกมละที่สามารถทำแตะระดับอย่างน้อย หนึ่งร้อย แต้มทุกเกมครับสำหรับ Golden State Warrior ในฤดูกาลนี้และในเกมถัดไปครับถือว่าเป็นบททดสอบของจริงของแข็งมากๆครับนั่นคือการเดินทางไปเยือน
อะฮะ
Brooklyn Nets นะครับเช้าวันพุธ เจ็ดโมงครึ่งเป็นคู่เอกที่เพื่อนๆทุกคนไม่ควรจะพลาดเลยครับหันไปดูในส่วนของ Charlotte Hornets นะครับในเกมวันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างชัดเจนมากๆนะครับของคำว่าเตรียมงานมาดี
อืม
ในเกมวันนี้ต้องชื่นชมมากๆครับการเล่นของ Charlotte Hornets ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับนะครับโฟกัสดีมากๆไม่มีหลุดออกไปจากเกมเลยที่สำคัญพวกเขามีการทดแทนก้าวขึ้นมาหมดเลยครับในยามที่คนใดคนหนึ่งในเกมเนี่ยหายไปยกตัวอย่างนะครับตั้งแต่เปิดเกมมาเลยเนี่ยลาเมโลบอลเนี่ยมีผลงานร้อนแรงมากๆยิงสามคะแนนเป็นว่าเล่นเลยแป๊บเดียวเนี่ยกดไปสิบห้าแต้มในช่วงครึ่งแรกเนี่ยร้อนแรงเหลือเกินสำหรับลาเมโลบอลพอหลังจากนั้นครับช่วงครึ่งหลังเขาหายไปแต่พอเขาหายไปก็มีคนอื่นๆก้าวขึ้นมาครับยกตัวอย่างอย่าง Miles Bridges Miles Bridges เนี่ยในช่วง quarter ที่สามเนี่ยเราเห็นกันชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโพสต์วงในการข้ามเข้าไปทำแต้มการยิงระยะกลางการยิงสามคะแนนเขาถือว่ายังคงเป็นผู้เล่นที่มีลุ้นนะครับในการคว้ารางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมวันนี้ดูแข็งแกร่งมากๆ upper body นี่คือแน่นกระแทกเข้าไปแต่ละทีนี่โอ้โหผู้เล่นเกมรับของ
อืม
Golden State Warrior นี่กระเทือนเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่ Miles Bridges นะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยต้องยกให้กับ Terry Rozier อีกหนึ่งคนในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆบาสเนี่ยแทบจะลืมไปเลยว่าเขาอยู่ในสนามหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีสักแต้มเลยแทบจะไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับทีมมากมายเป็นกอร์ดอนเฮเวิร์ดเป็นคนอื่นๆเมสันพัมลี่อะไรแบบนี้ครับคอยช่วยให้กับทีมแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับเทอร์รี่โรเชียเนี่ยกดไปถึงยี่สิบแต้มนะครับทำทุกแต้มของตัวเองในช่วงครึ่งหลังโดยเฉพาะในช่วง
อือฮึ
quarter ที่สี่เขากลายเป็นคนคุมบอลคุมเกม run play ทำแต้มสำคัญสำคัญช่วยทีมและก็เบียดเอาชนะ
อือฮึ
Golden State Warrior ไปได้ลาเมโลบอลแม้ว่าเขาจะทำแต้มไม่ค่อยเดินนะครับในช่วงครึ่งหลังแต่เพื่อนๆลองดูการเล่นของเขาครับการ assist การ rebound การเปิดเกมการเล่นเกมรับคือทุกอย่างของลาเมโลบอลยังคงครบเครื่องและก็เป็นสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้ Charlotte Hornets เนี่ยค่อนข้างไหลลื่นกว่าและที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือทัพสำรองของ
อือฮึ
Charlotte Hornets นำโดยเคลลี่อูเบรจูเนียร์ครับอดีตผู้เล่นของ Golden State Warrior เนี่ยแหละ
อือฮึ
รวมไปถึงโคดี้มาตินทั้งสองคนเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับตัวเคลลี่อูเบรจูเนียร์เนี่ยลงมาเหมือนเป็นเพิ่มไฟให้กับทีมครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการสะใจต่างๆแต่บางจังหวะก็มากเกินไปนิดนึงครับเขาไปโวยกรรมการครับก็เลยโดนฟาวล์เทคนิคติดต่อถึงสองครั้งกรรมการนี่คงใจน้อยโดนโวยนิดเดียวไม่ได้เลยไล่ออกทันทีเลยก็เลยเหลือโคดี้มาติน
อืม
โคดี้มาตินในวันนี้นะครับนอกจากการทำแต้มเสริมผู้เล่นตัวจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆนั่นคือการเล่นเกมรับตาม Stephen Curry เนี่ยนะครับเราเห็นหลายต่อหลายจังหวะเลยนะครับด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าเนี่ยคอยปะทะคอยชน คอยขวางคอยชูมือบดเบียดใส่ Stephen Curry ทำให้การยิงของ Stephen Curry เนี่ยยิงยากจริงๆ ใครที่ดูเกมวันนี้เลยจะเห็นเลยว่าโคดี้มาตินเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีจริงๆครับทั้งสองทีมในวันนี้เนี่ยต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่มีใครเลยครับทีมไหนก็ตามครับไม่มีเลยที่จะมีการ run ใส่ชุดใหญ่ๆนะครับสิบห้า ศูนย์ ยี่สิบต่อสองอะไรไม่มีเลยนะครับแต่ละทีมเนี่ยนำห่างกันไม่เกินแปดแต้มผลัดกันนำผลัดกันตามถึงยี่สิบห้าครั้งนะครับเรียกว่าบดเบียดตลอดทั้งเกมเลยแต่ก็เป็น Golden State Warriors ที่มาหลุดในช่วงท้ายครับ Charlotte Hornets ทำได้ดีกว่าถือว่าเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมมากๆครับในเกมวันนี้เนี่ยต้องชื่นชมผลงานการเล่นของ Charlotte Hornets มากๆพวกเขาจะได้พักสองวันนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้แล้วก็เตรียมตัวลุยกับทีมอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันออกครับนั่นคือ Washington Wizards ในวันนี้ลุยกับทีมอันดับหนึ่งของลีกนะครับแล้วก็เบรกนิดนึงไปต่อกันที่ทีมอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันออกเหนื่อยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืมนั่นน่ะสิคะ
เช้าวันพฤหัสนะครับเจ็ดโมง
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้
แอล เอ Lakers ชนะ San Antonio Spurs หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยหก ในที่สุด แอล เอ Lakers ก็คว้าชัยชนะได้แล้วค่ะ Atlanta Hawks เอาชนะ Milwaukee Bucks หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อย Trae Young เนี่ยระเบิดฟอร์ม สาม คะแนนเป็นว่าเล่นเลยนะคะ Phoenix Suns เอาชนะ Houston Rockets หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ แปดสิบเก้า Brooklyn Nets เอาชนะ โอ เค ซี Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ เก้าสิบหก Denver Nuggets เอาชนะ Portland Trail Blazers หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อ เก้าสิบห้า ปิดท้ายกันที่ Chicago Bulls เอาชนะ แอล เอ Clippers หนึ่งร้อย ต่อ เก้าสิบ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับเกมวันนี้ประทับใจผลงานของใครคะคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์สนุกๆ แล้วก็มุ่งหน้าสู่แสน sub ด้วยกัน อย่าลืม subscribe ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่นี่ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ